ได้มาแล้วสักทีนะคะ ได้มาไหว้เจ้า เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็มีพระสังกัจจายที่ชอบ โอเป็นคนชอบพระสังกัจจายตั้งแต่เด็กๆแล้ว <laughs> พระอ้วนๆนะคะ ที่ว่าเกี่ยวกับอุดมด้วยเงินทอง <laughs> ก็เลยมา อยากมา โอเคนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพไว้ให้นะ ขึ้นมาแล้ว เจ้าแม่กวนอิม อุ้ยหนาว หนาว นี่เจ้าแม่กวนอิม ไปฝอไปฝอ นะคะ ฟ้าก็สวย ประตูก็สวย ว้าว สวยมาก เข้ามาในอาคารแรกแล้วนะคะ นี่ไงพระสังกัจจายที่อบบอก ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วพระเนี่ย พระสังกัจจาย พระอ้วนๆ <laughs> สมัยเด็กๆจำได้พ่อเคยพาไปไหว้ แล้วก็เรียกพระอ้วนๆ พระอ้วนๆ <laughs> ชอบ แล้วก็เกี่ยวกับความ สมบูรณ์พูนสุขนะคะ ก็ มาขอพรเนาะ ตั้งใจอยากจะมาไหว้นี่แหละ แต่พอดีว่าตอนแรกนึกว่าจะมาวันแรก แต่ว่าพอดีเขาเปลี่ยนโปรแกรมนะคะ เพื่อความสะดวก ก็เลยได้มาวันที่2นี้ ทริปนี้ตั้งใจมาไหว้พระ โอ้ น่ากลัวจังเลย สวย แต่เพดานก็สีสดสดเนาะ สวยจัง โอเคนะคะ เดี๋ยวเข้าไปอาคารที่3องค์นี้ก็ หล่อนะ หล่อแบบอวบๆ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ไปอาคารที่3กัน เหมือนวัดเล่งเน่ยยี่บ้านเราเลย บ้านโอก็ที่อยู่ปัจจุบันก็จะอยู่ใกล้ๆวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ แต่จะเป็นวัดเล่งเน่ยยี่2เนาะ เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบน จังหวะพอดีเขามาทำวัดพอดีนะคะอันนี้เจ้าแม่กวนอิม ที่บอกไว้ <coughs> เลยเข้าไปไม่ได้ อดเลย จังหวะพระสวดพอดี เข้าได้แต่เขาไม่ให้ถ่าย แล้วก็ไปอาคารอื่น <laughs> สวยเนอะ ปล่อยพระเข้าไป ได้ยินเสียงไหมกำลังทำวัดเช้า <laughs> ก็เลยเอากล้องเข้าไปข้างในไม่ได้เลย เสียดายมาก แต่ว่าก็เห็นเนาะ เดี๋ยวซูมให้แล้วกัน เนี่ยเจ้าแม่กวนอิม งามงาม โอเค ให้พระเขาทำพิธีไปนะคะ เราก็ ไปดูอะไรสวยๆงามๆทางอื่น โชคดีเพราะว่าวันนี้คนไม่เยอะ พระกำลังสวดค่ะ เราก็ไปส่อง พระอื่นสวยๆมี ได้ยินเสียงแว่วๆไหม <laughs> นี่เอาเห็นองค์นี้ ก็งามนะ ต้องดูพาไปดู ไหว้พระมาตั้งแต่ต้นปี แล้วก็มาไหว้เจ้า เฮงเฮงปีนี้นะคะ สาธุ ด้านในที่เขากำลังสวดกันอยู่นี้จะแบบว่าเป็น องค์ พระโพธิสัตว์องค์ใหญ่3องค์เลยนะคะ ก็คล้ายๆกับที่บ้านเราแหละ ที่วัดเล่งสอง สวยงามองค์ใหญ่ ลองมาฝั่งนี้บ้าง นี่ องค์นี้ไม่ได้ใส่มงกุฎ <laughs> ไซอิ๋วนึกถึงเรื่องไซอิ๋วไหม ที่ใส่มงกุฎอะ พระถังซัมจั๋งอะ นี่เหมือนฉากในหนังจีน พระถังซัมจั๋งไหม โอเคโอขออนุญาตไหว้พระก่อนนะคะ ออกมาจากอาคารด้านในแล้วอุ้ยต้นส้มก็สวยจัง นี่ด้านนอก วัดเขาทำสวยนะคะ ควรจะ ลงบันได กลัวจะกิ้งลงไป นี่บริเวณด้านนอก โอเคค่ะวัดแรก ค่ะเก็บภาพได้แค่ตรงนี้นะเพราะว่าข้างใน อ๋อตอนนี้มาเที่ยว <laughs> ลืมบอก หมู่บ้านแล้วก็บ้านเกิดของดร.ซุนยัตเซ็น เขาไม่ให้ถ่ายเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะได้แค่ภายนอกอย่างนี้เนาะ ด้านในก็ได้แค่ภาพนิ่ง นะคะแล้วก็เป็นบรรยากาศหมู่บ้าน บ้านเก่าๆบ้านโบราณเป็นหมู่บ้าน เขาไม่ให้ถ่ายเป็นภาพเคลื่อนไหวไง แต่ถ่ายภาพนิ่งได้ นี่เป็นด้านนอกนะคะ เขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์นั่นแหละ ก็เป็นสไตล์หมู่บ้าน นี่ก็รัฐบาลจีนเขาก็อนุรักษ์ไว้ ทำไว้ โอเคนะคะ สั้นๆไม่มีอะไรประวัติศาสตร์จีน ถึงสิ่งที่ตามหานะคะเพราะว่า แฟนติดกาแฟมากแต่ร้านกาแฟที่จีนไม่ค่อยมีอ่ะ อาจจะเป็นที่เมืองนี้ไม่ค่อยมี เอากันใหญ่เลย พวกติดกาแฟติดคาเฟอีนก็จะอย่างเงี้ย พอไม่ได้ก็จะโหยวิเมียว เมียวเมียว เมียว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 โอ้โห โอ้ย เล่นโชว์ด้วย แต่ร้านกาแฟที่นี่เขาน่ารักมากเลยนะ ดูสิก็จะเป็นสไตล์แบบจีนๆ แล้วก็เป็นเพลงภาษากวางตุ้ง น่าจะเป็นกาแฟ ร้านกาแฟร้านเดียวแถบนี้นะ
โอ้โหดี
นี่ก็น่ารัก
นั่ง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 ไม่เอาอะไร
บรรยากาศภายนอก
นี่เป็นหมู่บ้านเลยนะเป็นหมู่บ้านซุนยัตเซ็น
กำลังจะเดินออกนะคะเป็นหมู่บ้านก็คือสมัยก่อนก็คงไม่ได้แบบ ฮารุฮาราแบบนี้หรอก
นี่รัฐบาลจีนเข้ามาสร้างไงแต่จริงๆบ้านเดิมก็คือบ้านหลังเก่า
ก็เป็นหมู่บ้าน ใช่เนี่ยนี่อันนี้คือหน้าบ้าน
ส่วนหมู่บ้านนี้เขาก็สร้างอนุรักษ์เพิ่มเติมขึ้นมา
เมื่อกี้เราเข้าไปแล้วแต่ว่าเขาจะไม่ให้ถ่ายภาพเคลื่อนไหว ก็เลยต้องมาถ่ายทางเนี่ยค่ะที่เป็นทรง
เนี่ยบ้านดั้งเดิมเลย
สี แดงๆเนี่ยมันเป็นบ้านดั้งเดิมเลย ของ ดร.ซุนยัตเซ็น นะครับเนี่ยดูคนดิ อันนี้ถือว่าคนน้อยนะเนี่ย ค่ำนี้ก็นอนในเมืองจูไห่ อีกวันหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ถึงจะค่อยกลับเข้าไปที่มาเก๊าเนาะ อันนี้ก็เตรียมเข้าห้อง พักนะคะ พักก่อนตอนเย็นแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปทานอาหารกัน รอเช็คอินแป๊บนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศถ้าไปเที่ยวที่ไหนก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆ โอเคจ้า ขอเช็คอินก่อนเนาะ ทานอาหารกัน
รูปหนังที่คุย ถามว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปลาตัวใหญ่มาก
มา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 
ทานข้าวเสร็จแล้ว ทานข้าวเสร็จแล้วเขาก็พามาเดินตรงนี้ แต่ของอย่างอื่นเราไม่สนใจ เราสนใจของกิน กินแล้วก็กินอีก <coughs>
ไปตามสบาย
นี่ไงสวรรค์ของดิฉัน ดิฉันจะไปหาชิมขนมนะคะ แต่ว่าจีนเนี่ยโอ้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยโอ้จะมักมากเลยชอบ ทางหูลู่ทางหูลู่